กลัวว่าความคิดถึงที่มันส่งไปไม่ถึงเธอ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ TAE Society นะครับวันนี้อีเวนต์ใหม่นะฮะประจำวันอังคารนะครับจนถึงวันที่ 12 มิถุนายนนะฮะเป็นอีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับผม จี้ใหม่มีชื่อว่าสูตรเจ้าของที่ดินนะครับผมเป็น สาย victory แล้วก็สายล้มละลายก็ได้นะครับผม เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับเท่าเกาหลีเลยนะ โหดไหมก็พอเล่นได้นะครับน่าหาอยู่ครับผม น่าหานะ เมื่อทอย double เนี่ยครับได้รับเงินเดือน 100% นะครับโอกาส 70% เลยนะครับผมสร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ที่ตกแล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางนะ 70% เลยนะ โหดนะ เหมือนจะโหดนะ อยากได้เหมือนกัน โอเคเราจะต้องสะสมในส่วนของวัตถุดิบนะครับให้ได้ อย่างน้อยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็น A เนี่ยเราจะต้องหา A ให้ได้30อัน A บวกให้ได้15อัน S 5อันนะครับผม โอเค ก็มีเพชรอยู่ประมาณ 1,200 เพชรนะไม่น่าจะปิดนะครับอีเวนต์นี้ แล้วก็ 4,000 ลูกอมดาวนะ แลกมาลองแลกมา A บวกต้อง15อันเลยนะ โอเค เดี๋ยวจะทำรายการสุ่มให้ดูกันนะครับ ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่า เล่นโอเคนะที่แบบเนี้ย คือราชาดับเบิลก็ดีแล้วนะเจอแบบนี้ก็ 70% เลยโอ้โห ถือได้ว่ายกเว้นค่าผ่านทางเยอะมาก หลายคนบอกว่าเล่นการลิโกะได้เลยนะลิโกะที่แบบว่า สร้างหลุมดำแล้วก็ปักไอ้เนี่ย ปักป้ายห้ามผ่านเนี่ยเรา double ไปก็ยกเว้นค่าผ่านทางได้น่าสุดยอด สูตรเจ้าของที่ดินนะครับ ลองดู ไปครับ โอเค ตอนนี้เราก็หมดไป 1,000 เพชรแล้วนะครับ 1,000 แล้ว เราได้ A มาแค่ 8 อันเอง โอ้ มันต้องหาถึง 30 อันเลยนะ แลกมาก่อนครับ ต้องหา AA บวกอีก 10 อันน่ะ ยากอยู่นะ ยากอยู่นะครับ เดี๋ยวลองอีก500เพชรแล้วกันครับไป รวมก็ได้นะ อีเวนต์เนี้ย A บวกไม่มาเลยครับ โอเค หมดไปประมาณ 1,700 เพชรนะ เราขาด S เราขาด S อีกแค่2อัน เราจะต้องหา A บวกอีก6อัน A อีก 2 4 6 12 29 บาท ลองดูครับ เปิดกันเลยนะฮะ A บวกแน่ๆ S นะฮะ ตัวสุ่มกุญแจหรูหราอันหนึ่ง ได้ A บวกเลยหรือเปล่า ลองดูนะ 60 บาทอีกแล้วอีเวนต์นี้ อ๋อ ก็คือได้ A บวกเลย 29 บาท มิสตี้ถาวรหรือเปล่า รีวิวแพ็กเกจนี้ป่ะ 89 บาท ได้บวกมา1อัน อ่ะ ลองดู โอเค รีวิวให้ดูกันนะฮะ 1,700 เพชรนะครับเมื่อกี้ อ๋อ มันไม่ใช่ได้ A บวกนะ ที่มันเขียนว่า A บวกอ่ะ มันไม่ใช่ เนี่ยหลอกตาประชาชนอีกละ ไหน อ๋อ A ถึง A บวกนะครับ ไปดูกัน คิดว่าจะได้ A บวกสักอันหนึ่งไม่ใช่นะ A ถึง S นะฮะ A บวกออกยากนะ ทีนี้แหละเราจะต้องหาในส่วนของตัว A บวกให้ได้อีก2อันถึงจะปิดอีเวนต์นะครับ ก็เก็บรอบกันไปนะฮะ ก็ แอดมินก็ต้องขอตัวไปหาเพชรก่อนเนาะ คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับอีเวนต์นี้ เพราะว่ามันขาดแค่อันเดียวเอง อีกอย่างก็ หา A ให้ได้อีกแค่ 6 อัน ไม่ใช่ 6 อัน อีกแค่ 4 อันเท่านั้นเองนะครับ ก็จะปิดอีเวนต์แล้ว โอเค เพื่อนๆได้อะไรกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะฮะ จี้ใหม่ก็ถือได้ว่าใช้งานโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ ต้องเอาไปลองเล่นดู เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มัน 70% ไต้หวัน เข้าแค่ 50% เองนะครับ ต้องบอกก่อน โอเค ไทยเนี่ยเท่าเกาหลีเลย ลองดูกันนะฮะว่า อ๋อ นี่อะไรอ่ะ อีเวนต์แบบสะสมกุญแจ มันได้มาจากอะไรวะ อ้าว แสดงว่าเราขาด A อีกแค่ 2 อันถึงจะปิดอีเวนต์นะครับผม โอเค ก็ ต้องลองเก็บรอบดูนะจ๊ะ โอเค อีเวนต์นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ มีอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม แอดมินเต้ Society วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ว่าความคิดถึงที่มันส่งไปไม่ถึงเธอ แล้วมันทำให้เธอนั้นลืมว่าใครยังรอตรงนี้